ก็มาทำแกงคั่วไก่กันค่ะ ไก่ที่เราทำวันนี้ก็เป็นไก่ดำนะคะ ก็เราก็คั่วให้แห้งนะคะ แล้วก็ตำพริกใส่ลงไปค่ะ ให้มันแห้งไป คั่วให้มันแห้งไปเลยค่ะ คั่วใส่กับน้ำพริกไปเลยนะคะ เติมน้ำให้ลงไปเลยนะคะ น้ำเยอะหน่อยเนาะ มันได้5ได้6 นาทีกันนะ โอเค ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ หอมมากเลย นี่ก็เป็น ขนมจีนผัก ต้มยำไก่บ้าน ใส่สมุนไพรเนาะ สมุนไพรปะ ใส่จักหน่อยปะ
เอามาใส่นี้ 4 นาทีก็พอแล้ว
โอ้ฮะ
นี่ติ
อีลงยูทูบ
หาได้ยังไงล่ะ ห้ามคืออันขี้เกาหาซ้ำๆหนึ่งฮะติ โอ้
เดี๋ยวอีใส่วุ้นเส้นก็ได้ตักออกไป นี่นะคะ ก็มีวุ้นเส้น จะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะตักออกนะคะ ให้มันเดือดก่อนแล้วก็ตักออกมาไว้ หยุดก่อนก็ได้ แล้วก็จะตักออกค่ะ วุ้นเส้นของเราเดือดไปแล้ว ตักออกไว้นะคะ เพราะว่ามันจะกินน้ำ นี่ค่ะ หอมเสด็จเลยค่ะ เหมือนน้ำจะน้อยไปไหม ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนนี้หาก่อน คนเล่นไปฮะน่ะ น้อยอีก 10 วิ
ต้มไก่ แล้วเราก็จะชิมค่ะ หั่นมาแกะก็ได้
สอง
เยี่ยมค่ะ อร่อยมากเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ